สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮิม
ครับผม
กับทีมงานวีเกียรติ
ครับ
ภายใต้แบรนด์สินค้า WEEBASS
ครับผม
หลังจากที่เราออกรุ่นของ Victory เนี่ยเป็นแนวของ Bait Casting
ใช่พี่
ก็มีกระแสตอบรับเข้ามา
ใช่
ถามถึงคัน spinning ในรุ่นของ Victory
ครับผม
ทางวีเกียรติก็ยังจัดให้
จัดได้
จัดให้นะนะทางบ้านได้เอาใช้กัน
ครับผม
สินค้าเพิ่งเข้ามาเลย
ใช่ครับพี่
นะ weight ยังเท่าเดิมคือ แปดสิบเจ็ด weight action เป็น medium fast ปลายเป็น fast fast ที่ผมหมายถึงคือปลายเขาจะไว sensitive ในการรับรู้ความรู้สึกค่อนข้างไวนะครับ ส่วน power กำลังอัดสูงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เพราะเป็น blank ของตัวที่ถูกพัฒนาเป็น high modulus carbon
ครับผม
ตัวนี้จะปลายคันจะไวค่อนข้างไวมากเลยฮะนะ sense รับรู้ความรู้สึกไวนะครับ ไกด์ก็ยังเป็น Fuji Alconite
ครับผม
ตัวเดิม
ตัวเดิมนะฮะ
เพื่อเพื่อรองรับคุณลูกค้าที่ต้องการอาคันดีๆในราคาที่ย่อมเยาถูกไหม
ใช่ครับ
Fuji Alconite วงไกด์เขาจะลดการเสียดสีของสาย พี อี
ครับผม
รองรับสาย พี อี โดยตรง
การตีเกลียวด้วยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตัว frame guide เป็นไทเทเนียม
ใช่ครับ
แข็งแกร่งครับตอนนี้รุ่นของ Victory นะครับตอนนี้มาเป็นในรูปแบบของ Spinning นะฮะมาให้การนานาทางบ้านได้ใช้กันละเลิกใช้กันละ
ใช่ครับ
จะมีวางจำหน่ายตอนนี้เริ่มมีวางลงจำหน่ายแล้วฮะตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านเลย
ครับผมใช่
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจทำไงนะ
ก็ไปร้านใกล้บ้านเลยครับ
หาตัวแทนจำหน่ายเลย
ใช่ใช่ครับ
ถามถึงได้เลย
ครับผม
ไม่เจอสั่งผ่านทางร้านได้
ได้ครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยที่ผมมาพูดเนี่ยผมจะมา test ให้ดูว่าในรูปแบบของคัน spinning เนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้ถึงเก้ากิโลตามที่ bait casting ทำไว้ไหม
ได้ครับ
ฮิมต้องเป็นคนยกนะ
ครับ
จัดให้เต็มนะ
ได้ครับ
เอาให้นานาทางบ้านนี่เห็นไปตามกันลุ้นไปเลยว่า
ได้ครับ
blank ของ Victory เป็นไงเหนียวจริงไหม
ยังเหมือนเดิมไหม
ใช่
จัดได้ครับ
สบาย
สบายครับ
น้องฮิมบอกว่าสบายเรามาดูกันว่าน้องฮิมจะสบายจริงไหมแต่สำหรับ Victory ผมการันตีว่าสบายแน่นอน
ครับผม
ติดตามชมกันดีกว่าครับสำหรับคัน Victory ว่าจะไปรอดไม่รอดสำหรับเก้ากิโลติดตามกันครับไปดีกว่า
ไปดิพี่
ช้าอยากจะเห็นละโถไป
<laughs> ครับ
นะครับทีนี้มาดูกันนะช่างให้เห็นเห็นกันทุกคลิปนะครับ ก่อนการ test หนึ่งจุดห้า กิโลคือโลครึ่งนะครับวันนี้จะ test Victory นะครับ พิกัดอยู่ที่เก้ากิโลดังนั้นผมจะใช้เนี่ย น้ำทั้งหมด หกขวด นะครับ หกขวดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน Victory จะทำได้ไหมหกขวดคูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากับเก้ากิโลครับ ติดตามกันครับ พอดีไหม นะดูนะครับนานะครับนานะทางบ้านดูไปพร้อมๆผมนะฮะ ว่าคันตีเหยื่อปลอมรุ่น Victory ในรูปแบบของ spinning จะยกน้ำหนักถึงเก้ากิโล ไหวไม่ไหววัดกันเลยฮะ วันนี้เลยตอนนี้ด้วย ยกครับ มิด หยุดก่อนครับ นะดูนะฮะ จากปลายคันพอโดนรับอรองรับน้ำหนักปั๊บส่งแรงไปถึงโคนทันทีนะฮะ ก็นั่นก็แปลว่า power ในการรองรับน้ำหนัก Victory ทำได้ดีคือส่งยันโคลนนะฮะส่งยันโคลนเพื่อที่จะเล่นกับปลานะครับ ต่อไปดูวิธียกเลยฮะยก ไหวไม่ไหว Victory ขึ้น ขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นไหม ลงกันครับขออีกที ก็เก็บสายมาเยอะไป ยกไหมครับ ค่อยๆยกขึ้นไป ยกแล้วฮะ Victory ขึ้นไม่ขึ้น Victory นะครับ ดูนะฮะ Victory กับ action คันขนาดนี้เก้ากิโล Victory เอาอยู่ เห็นแล้วนะครับนะนะครับส่งยันโคนครับโอเคครับน้องอิมครับ หน้าตาบูดบึ้ง <laughs> เป็นยังไง รู้สึก
หลังแทบเดาะฮะ
หลังแทบดอก แต่วิกเขาไม่ยอมนะ
เขาไม่ยอม แต่ผมมายอม
วิกจัดเต็ม เห็นไปแล้วนะฮะ น้ำ หนึ่งจุดห้า คูณหก หกขวดเต็มๆ Victory จากวีเกียรติภายใต้แบรนด์สินค้า Weebass สบายสบาย
สบายฮะ
Power Lift ของคันนี้สุดยอดต้องยอมรับ
สุดยอด
การรองรับน้ำหนักก็เยี่ยม
แอคสวย
แอคก็สวย
ครับผม
ส่งยันโคน
ครับ
แล้วแบบนี้ถ้าลูกค้าอยากได้นี่
ติดต่อเลยครับ ร้านใกล้บ้าน
ตัวแทนจำหน่าย
ครับผม
ที่อยู่ใกล้ๆเลย
ใช่ครับ
เข้าไปดูได้เลย
ครับผม
สรุปอยากได้เข้าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเลยครับ สอบถามทางเจ้าของร้านได้เลยนะฮะ ถ้าไม่มีสามารถสั่งซื้อผ่านทางร้านได้นะครับ ลูกค้าครับสำหรับ Victory มีตั้งแต่ หก ฟุตท่อนเดียว สอง ท่อน แล้วก็ หก ฟุต หก ท่อนเดียว เจ็ด ฟุตท่อนเดียวครับ รองรับกันต้นปีนี้เลย
ครับผม
วางตลาดแน่นอน
ครับ
เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Victory แปดสิบเจ็ด High Modulus Carbon เจ๋งจริงครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่
ครับผม
ยืนใกล้น้องฮิมทีไรผมรู้สึกตัวอี๊ดเขาล่ำเขาบึกเขาหล่อเยอะเลยฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ